สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
สวัสดีสวัสดีสามรอบแล้วมาด้วยกันสวัสดีอะไร
โอ้สวัสดีครับ เสียนิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับทีมงาน เดี๋ยวเราจะเป็นทีมงานเดียวกันแล้ว
เราจะมาจมด้วยกันบอก
ครับไปจองแล้วมัดจำแล้ว ว้าแพง เก้าเก้าแสนสี่โอ้เก้าแสนหก
ก็เป็นยัง ถูกใจไม่มีคำว่าเพลง
ฮะ จูเนียร์ละ แปดสี่เก้าเก้าแสนหก
แคปด้วย
แคป
เราไม่แคปได้โอ้สวยกิบเลย
เอาแซก โอ้
ว่าไงลูกพ่อ
แพ็คคู่เลยครับโอ้ยเสียชื่อมิมล้อเหล็กหมดเลย
ลูกพ่อทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ตาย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  เสียชื่อเสียชื่อ โอ้น้ำอะไรฮะ แท็กน้ำอะไรแท็ก น้ำแอร์ป่ะน้ำอะไร น้ำมันหรือน้ำอะไร ฮะ ใช่ไหม แอร์ไหม ฮะ อู้แอร์หนาวแอร์หนาว นี่ครับบางท่านอาจจะเคยเห็นในคลิปนะครับนี่คนดังครับ สมัยที่มาช่วยบุญ บ้านไฟไหม้นี่กับเสียแจ็ค <laughs> ดังดัง เอาใครขึ้นก่อน ตอนนี้อยู่กับสโลเหลืองครับหรือว่าอยู่กับซานี่ครับลองสายไฟด้วย สายยัง ฮะ เอาดันเลยครับ ครับ สายไฟด้วยพี่สายไฟ ครับ ดันเลยแหละ ดันเลย
ไทยไปเลยว่ะ
โกยโกยได้ปะโกยโกยยังไง ระวังสายไฟนะครับ ปัดปัดออกจังหน่อยครับ โอ้ใหญ่มากครับ
บิดเลยบิดมาได้ได้จบเลย อย่าบิดเลยบิดลงเลยดิ ลงบิดเลยลงเลยเจ้า
บอกมันมันจมแค่ดินนี่ซื่อๆดอก ตัวนี้ดันได้เลยครับดันกลางเลยเลย แท็กขึ้นไป ดันดันกลางเลยเลยครับ ไป พอพอดำเลย โอ้เล็กกันนั้นหักว่ะ มองยกยกหัวหัก ฮะ มันมันอันนี้มันบิด ไอ อันนี้หักแซกอันนี้หักเหมือนเดิมอีกแล้ว เดี๋ยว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  แซมดึงนะ มัน มันก่อมานำ
เดี๋ยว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 ไปโค้ยอย่าฝ่าเด้อ
ยกได้บ้างครับยกฝาท้ายพับไปเลย เอายกยกพาดตรงเครื่องนะ เอาฝาท้ายพาดพาดเครื่องได้เลยครับ
เยี่ยมเลย
โอเค
ดันดาบเลย
โอ้ยไม่หมูแล้วงานนี้ เสียเดว่าจะมากินหมูครับ
จมแล้ว ขึ้นไม่ได้เลยครับกินอะไรไม่ได้เลยแถวนี้ไปก็ได้เลย ดูก็ไม่ได้เลย
นี่แหละดำตรงนี้แหละไม่ต้องลงเด้อดำติดลาดยางนี่แหละ ให้มันดันเอาเลย
เอา
โอ้ ดำเลยดำเลย ดำเลยดำเลย เดี๋ยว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  เอาโอเค ลงเลย พี่ อยู่นี่เพิ่นลงแค่หกเขียวนึงว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวรถไถมา ครับเดี๋ยวให้เทข้างทางเลย ครับ
รถไถยังไม่มาครับ เป็นไงเสีย
โอ้ยบ่หมูแล้วครับ
บ่หมูเหรอว่าจะกินงานหมูวะที่
เออว่าจะมากินหมูไหม เป็นหมูเคี่ยวตันแล้ว
พา พาลูกน้องไม่กินหมูครับแต่ไม่หมูครับ
ฮู้ฮู้
โอ้ยหกล้อจะแล่นลงยังไงเนี่ยสัน
โอ้ ยหกล้อจะไปได้ <laughs>
ตายเลย
ตายตายตาย
ไปแล้วครับเสียอิ๋ว วันนี้พ่อจัดอะไรให้หนักๆเลยนะลูก
เหล็ก เหล็กเหล็กเหล็กยกมันไปไอ้กระบะมันเอียงนะมันไปขัดกับไอ้เหล็กยก้อ่ะบุบไปเลยเออ
ขยันทำงานหน่อยนะ โอ ไอ้เล็ก ยกหัว
เออ
หักเลย
หักเลยเหรอ
เราจะยกยังไงหัว
ต่อไปเชื่อมกันเหรอ
อ๋อไอ้เหล็กที่ดีดมาเมื่อกี้นะ
เออ เหล็กยกหัว
เก็บปลั๊กมาแล้ว
เบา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  โอ้ รถไถมาไงบ้างครับ แซกเดี๋ยวค่อยไปเชื่อมหาร้านเชื่อมเท่านี้เด้อ ไม่งั้นยกหัวไม่ได้หรอกเช้า
กลับบ้านหรือ
ฮะ
กลับบ้าน
วิ่งกลับบ้านนี่ ว่า
เพราะว่าเอาให้เสร็จวันนี้เหรอ
จะเสร็จไหม
เพราะว่าฟ้าที่มาตอน
นี่ เอออ่ะ
เออนอกหมู่บ้านไม่เป็นไรหรอก
อืม
ที่เราคืนได้อยู่ แต่ถ้าในหมู่บ้านเนี่ยเท
เขามีงานด่วนปะ
ก็เอาวันเดียว
โอเค
จัดเลยลูก
จัดไป
กินเหมือนกันนะ ต้องเทปเลยนะ
ฮะ อันนี้ให้เททั้งแถบเลยนะ เทข้างๆมันต้องเทไว้ข้างข้างแล้วก็เอารถไถดันขึ้นเอาขึ้นไปข้างบนก็เรียบร้อยอีกเลย
พี่ยูไปจมรถเปล่าแต่เช้าอยู่
นี่
รถเปล่าก็ยังจม นี่ไม่จม
<laughs> ขึ้นไม่ได้หรอกครับพี่ มันต้องเทข้างล่างแล้วก็หารถไถมาดันขึ้นไปเอา เพราะว่าขึ้นมานี่เนี่ยตายเลยแหละครับ ขนาดแมคโครยังไปไม่ไหว
ไอ้ไอ้ข้างเนี่ยเตี้ยข้างล่างก็ได้ครับ
นั่นแหละ
เตี้ยข้างล่างเลยก็ห้องค่อยเอา
ครับแปะดากมาแล้วก็ดำใส่แล้วก็หา
ครับแล้ว
ครับรถไถมาดันอยู่
รถไถแตงเอา
ครับตุตุตุขึ้นมา
ว่าขึ้นมากขึ้นบ่ได้หรอก
ครับ
เป็นมึงถึงจบ
แท็กเนี่ยแท็กตั้งลำตรงๆอ่ะมาแล้วก็ชนแล้วก็ดำเลยเงี้ย
แล้วก็ต่อต่อไป
ครับต่อต่อต่อไปสิเลย
นักเนี่ยถ้าคุณน่ะมองบ้านนั่นแหละไว้ไปถมข้างบน
มันขึ้นได้บ่ล่ะ
คืนกับบ่แล้ว
รถไถน้อยหน่อย
เร่งแล้วพี่โทรไปเร่งแล้ว
หนึ่งไร่เลยใส่สองชั่วโมง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ